สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 11 จัดทำภาวะเศรษฐกิจการเกษตรจังหวัดยโสธร ปี 2566 และแนวโน้มปี 2567 ภาวะเศรษฐกิจการเกษตรของจังหวัดยโสธร ปี 2566 พบว่ามีการหดตัวร้อยละ 0.1 เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา สำหรับโครงสร้างการผลิตทางการเกษตรที่สำคัญประกอบด้วย สาขาพืชมีสัดส่วนมากที่สุดร้อยละ 69.4 ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภาคเกษตร รองลงมาคือสาขาปศุสัตว์ร้อยละ 16.5 สาขาบริการทางการเกษตรร้อยละ 11.0 สาขาประมงร้อยละ 3.0 และสาขาป่าไม้ร้อยละ 0.1 โดยสาขาพืชหดตัวร้อยละ 0.5 สาขาปศุสัตว์หดตัวร้อยละ 0.3 สาขาบริการทางการเกษตรหดตัวร้อยละ 0.1 และสาขาป่าไม้หดตัวร้อยละ 0.3 ในขณะที่สาขาประมงขยายตัวร้อยละ 0.7 จากปัจจัยสำคัญที่ส่งผลกระทบกับการผลิตภาคเกษตร อาทิความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศ ปริมาณน้ำฝนที่ลดลง ในขณะที่ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากการสะสมของน้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ ราคาปัจจัยการผลิตที่เพิ่มสูงขึ้น และความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ รวมถึงความผันผวนของราคาน้ำมัน ซึ่งลดลงจากปีที่ผ่านมา เนื่องจากการที่รัฐบาลตรึงราคาเพื่อรักษาเสถียรภาพภาวะเศรษฐกิจของประเทศ ส่งผลให้ดัชนีผลผลิตสินค้าเกษตร ลดลงร้อยละ 1.3 ในขณะที่ดัชนีราคาสินค้าเกษตร เพิ่มขึ้นร้อยละ 1.7 ส่งผลให้ดัชนีรายได้เกษตรกร เพิ่มขึ้นร้อยละ 0.4 โดยสาขาพืชหดตัวร้อยละ 0.5 เนื่องจากผลกระทบจากปรากฏการณ์เอลนีโญทำให้ฝนทิ้งช่วง ฝนตกกระจายไม่ทุกพื้นที่ เกิดภาวะแล้ง และการเกิดโรคในบางพื้นที่ ประกอบกับการลดการดูแลรักษาจากราคาปัจจัยการผลิตที่สูงขึ้น โดยมีสินค้าเกษตรที่สำคัญได้แก่ มันสำปะหลังลดลงร้อยละ 6.1 และข้าวเจ้านาปี ลดลงร้อยละ 0.4 ในขณะที่ข้าวนาปรังเพิ่มขึ้นร้อยละ 7.5 อ้อยโรงงานเพิ่มขึ้นร้อยละ 0.3 ยางพาราเพิ่มขึ้นร้อยละ 0.2 และข้าวเหนียวนาปีเพิ่มขึ้นร้อยละ 0.1 สาขาปศุสัตว์หดตัวร้อยละ 0.3 เนื่องจากการชะลอตัวของตลาดส่งออกในปี 2565 รวมถึงความกังวลของเกษตรกรเกี่ยวกับโรคระบาดในสัตว์ และต้นทุนวัตถุดิบอาหารสัตว์ที่เพิ่มสูงขึ้น โดยมีสินค้าเกษตรที่สำคัญได้แก่ โคเนื้อลดลงร้อยละ 22.2 สุกรลดลงร้อยละ 8.0 และไก่เนื้อลดลงร้อยละ 6.9 ในขณะที่กระบือเพิ่มขึ้นร้อยละ 3.3 และไข่ไก่เพิ่มขึ้นร้อยละ 2.5 สาขาประมงขยายตัวร้อยละ 0.7 จากการสนับสนุนของหน่วยงานภาครัฐ การแจกจ่ายพันธุ์ปลาให้กับเกษตรกร การปล่อยพันธุ์ปลาลงในแหล่งน้ำธรรมชาติ การส่งเสริมสินค้าแปรรูป ประกอบกับปริมาณน้ำและคุณภาพน้ำเหมาะสมกับการเจริญเติบโต โดยเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเพิ่มขึ้นร้อยละ 14.1 และจับสัตว์น้ำจืดธรรมชาติเพิ่มขึ้นร้อยละ 4.9 สาขาบริการทางการเกษตร หดตัวร้อยละ 0.1 เนื่องจากเนื้อที่เก็บเกี่ยวของพืชเศรษฐกิจที่สำคัญลดลง อาทิเช่นข้าวนาปีและมันสำปะหลัง เกษตรกรประสบปัญหาความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศ และการลดการบำรุงรักษาจากราคาปัจจัยการผลิตที่เพิ่มสูงขึ้น ทำให้ปริมาณผลผลิตลดลง ส่งผลให้การใช้บริการทางการเกษตรลดลงตามไปด้วย และสาขาป่าไม้หดตัวร้อยละ 0.3 เนื่องจากไม้ยูคาลิปตัสบางส่วนยังมีอายุไม่ครบรอบการตัดฟัน ส่งผลให้ปริมาณผลผลิตไม้ยูคาลิปตัสภายในจังหวัดลดลง สำหรับแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจการเกษตรปี 2567 คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 1.0 ถึง 2.0 เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา โดยสาขาพืชคาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 0.8 ถึง 1.8 สาขาปศุสัตว์คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 0.1 ถึง 1.1 สาขาประมงคาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 0.5 ถึง 1.5 สาขาบริการทางการเกษตรคาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 1.4 ถึง 2.4 และสาขาป่าไม้คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 0.5 ถึง 1.5 โดยมีปัจจัยที่เป็นแรงผลัก อาทิการดำเนินนโยบายและมาตรการอย่างต่อเนื่องของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยใช้หลักตลาดนำ นวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ ควบคู่กับการใช้ปัจจัยการผลิตและเทคโนโลยีที่เหมาะสม การยกระดับคุณภาพและการสร้างมาตรฐานสินค้าเกษตรให้เป็นที่ยอมรับ รวมถึงการใช้ประโยชน์จากข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data ในการวางแผนการผลิต การแปรรูป การตลาด และการพัฒนาคุณภาพสินค้า ขอขอบคุณข้อมูลที่มีประสิทธิภาพจากหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 11 มีภารกิจในการศึกษา รวบรวมข้อมูลด้านการเกษตรและเศรษฐกิจการเกษตร พร้อมทั้งประเมินผลโครงการสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในระดับพื้นที่ โดยมุ่งเน้นการบูรณาการกับทุกภาคส่วน เพื่อยกระดับภาคการเกษตร และความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้ดียิ่งขึ้นต่อไป